สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจครับคุณอุ๋ยบุดดาเบลสและคุณปอนยาคอบเซนครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สัวัสดีครับสวัสดี
บ หัวข้อจะมาจากคุณอุ๋ยนะครับ
ะ
ครับผม
ในตอนนี้ครับ
ครับ
คืออะไรครับ
เรื่องความเข้าใจผู้อื่นครับ ผมว่าในสังคมเวลาถกเถียงกันด้วย ทั้งเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีแบบว่า
ความรักก็ต้องการเรื่องนี้
ใช่ความรักความสัมพันธ์
อืม
มนุษย์เกิดมาเป็นสัตว์สังคมมันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจคนอื่นเนี่ย น่าจะใช้ชีวิตอยู่ลำบาก
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราฟังในแง่ปรัชญาหรือศาสนาก็จะบอกว่าการที่เราเข้าใจคำที่พูดว่า อยากเข้าใจคนอื่น เข้าใจตัวเองก่อน
อืม
เพราะถ้าเราเข้าใจตัวเองได้อย่างถ่องแท้เนี่ย เราจะสามารถเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งไอ้คำนี้เนี่ย พี่ดูกับปอนเห็นด้วยไหมครับ
ผมไม่เห็นด้วยซะทีเดียว
อืมครับ
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าตรงข้ามนะ
ครับ
หมายความว่า คำว่าเข้าใจตัวเองของคุณผมเดาว่ามันเป็นการศึกษาและพิจารณาว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่คนอื่นมันไม่ได้เหมือนกับเราทุกอย่างนี่วิธีคิดก็ไม่เหมือน
อืม
อื
กัน
ม
ชาติพันธุ์ก็ไม่เหมือนกัน background ในชีวิตที่ผ่านมาความรันทดหดหู่อะไรก็ไม่ตรงกันแต่ผมเข้าใจแบบนี้แล้ว
ครับ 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 ครับ
ผมไปเข้าใจแบบนั้นได้อย่างไรเหมือนกับผมซ่อมรถยี่ห้อนี้ได้
อืม ครับ
รู้จักทุกชิ้น
ครับ
ผมอาจจะซ่อมรถอีกยี่ห้อไม่ได้อันนี้คือวิธีคิดว่าทำไมผมไม่ได้เห็นด้วย
ครับ
100%
อืม ครับ
อืมเห็นด้วยกับพี่ดูค่ะ
เราปอน ครับ
คราวหน้าตอบก่อนนะ
<laughs>
คราวหน้าเธอตอบก่อนนะจ๊ะ
จำได้ไหมครับ ผมเคยมาพูดในช่วงคอลัมนิสต์เนี่ยจะมีการทดลองหนึ่งที่ให้คนที่เข้าการทดลองกดไฟฟ้าช็อตสำหรับคนที่ตอบคำถามผิด แต่มีม่านกั้นอยู่ข้อแม้จะมีอยู่ว่าคนที่กดเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ผู้ทดสอบถามผู้ถูกทดสอบด้วยคำถามอะไรก็ได้
ใช่ครับ
ถ้าตอบผิดคุณมีหน้าที่ช็อตมัน
ใช่ครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ acting จริง ๆ สัญญาณไฟฟ้าไม่ได้ไปจริง
อ๋อ
ๆ แต่เขาแค่ acting โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่ตอบผิดจะเพิ่มโวลต์ขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มกระแสไฟเนี่ยครับขึ้นไปเรื่อยๆ พอรู้แล้วว่าเขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แค่ทำตามคำสั่ง สามารถกดจนโวลต์สูงที่ฝั่งนั้นดีดดิ้นแล้ว
แทบจะตายแล้ว
แทบจะตายแล้วก็ยังกล้ากด เพราะถือว่าอ๋อนี่เป็นหน้าที่ อันนี้เป็นการทดลองที่เขาพยายามจะศึกษาเพื่อให้รู้ว่าทหารที่ทำหน้าที่ลงโทษยิวตอนสงครามโลกครั้งที่สองทหารนาซีเนี่ยครับ
อืม
ควรมีความผิดไหม เขาเอามาเปรียบเทียบกันว่าก็ผมทำตามหน้าที่จริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้อยากทำการทดลองเนี้ยที่มันน่าสนใจคือคนเราจะไม่เพิ่มโวลต์แบบหยุดกดอะไม่บอกหันมาบอกคนที่ร่วมการทดลองเลิกผมไม่ทำละ
อืม
ก็ต่อเมื่อไอ้คนที่นั่งตรงข้ามเนี่ยที่โดนช็อตเนี่ยเป็นคนรู้จัก
อ๋อ
อ่า
รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันเป็น
อ่าฮ
อ่
คนรู้จักกัน
ะ
า
อันนี้มันชี้ให้เห็นว่ามนุษย์อะถ้าเริ่มรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันเนี่ย
อืม
จะมีความเมตตาและมีความเข้าใจมากขึ้นเหมือนรู้สึก
อืม เออจริง
อืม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 
เจ็บปวดไปด้วย ทีนี้มันก็จะมีการทดลองที่จะคุยวันนี้ครับพยายามอธิบายเรื่องความเข้าใจคน ว่า ในทางวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไหม ว่าเวลาเราเข้าใจตัวเองแล้วทำไมคนที่เข้าใจตัวเองได้เป็นอย่างดีสามารถเข้าใจคนอื่นได้
อ่า
อืม
เขาบอกว่ามีส่วนหนึ่งในสมองที่เรียกว่าอินซูล่าคนที่อินซูล่าทำงานได้ดีมากๆคือคนที่สามารถรับรู้การทำงานของร่างกายตัวเองได้เป็นอย่างดีรู้แม้กระทั่งหัวใจที่กำลังเต้นอยู่เขาใช้การทดลองเอาสามีภรรยาคู่หนึ่งหรือคู่รักเนี่ย มานั่งคุยกัน แต่ก่อนที่จะนั่งคุยกันเขาจะแปะเครื่องวัด
อืม
เซนส์ตามร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็โจทย์ที่ให้คุยกันคือเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน แล้วนักทดลองก็จะเฝ้าสังเกตปฏิกิริยาในร่างกายว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกายบ้าง พอคุยกันเสร็จปั๊บเขาให้สองสามีภรรยาเนี่ย มานั่งบอกว่าระหว่างที่คุยเนี่ยมีอารมณ์อะไร
อือฮึ
สมมุติโกรธหงุดหงิด เบอร์ไหน0 ถึง 10เนี่ยนักจิตวิทยาคนนี้เขาบอกว่าเขาสามารถทายได้เลยว่า ภายใน10ปีข้างหน้าคู่นี้จะยังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าทีนี้เพื่อนที่เข้าร่วมการทดลองของนักจิตวิทยาคนนี้เขาเพิ่มกฎเข้าไปอีก
ค่ะ
เขาเอาคนนอกมาบุคคลที่3มานั่งดู2คนนี้คู่รักคุยกัน
อืม
แล้วก็แปะเครื่องนี้เหมือนกันแปะเครื่องวัดตามร่างกายเนี่ยครับ
คนที่สามก็แปะด้วย
ใช่แปะด้วยหลังจากดูเสร็จเนี่ยคุณลองให้คะแนนซิลองบอกซิว่าสองสามีภรรยาเนี่ย เขามีความรู้สึกยังไงระหว่างที่คุยแล้วที่รู้สึกเนี่ยเบอร์เท่าไหร่7 8 9 10เนี่ย
อืม
ลองดู พอเอามาเทียบแล้วอะถ้าร่างกายทำงานเหมือนกันน่ะ
อ๋อโอเคโอเคผมรู้แล้ว
มันจะรับรู้อารมณ์ได้เหมือนกัน
ถ้าเครื่องจากเครื่องวัดที่แปะอยู่ของสามีสมมุตินี่สามีนี่
ครับ
ค่ะ
ภรรยานี่
ค่ะ
ครับผม
ไอ้คนที่สาม
อ่า
ครับผม
ถ้าคลื่นหัวใจของผมไปตรงกับของอุ๋ยผลการทายของผมที่ทายอุ๋ยมักจะถูก
อารมณ์ความรู้สึกใช่ครับ
มักจะใกล้เคียงกับที่อุ๋ยเฉลย
ใช่ครับใกล้เคียงมากๆใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แปลว่าถ้าร่างกายเราทำงานเหมือนคนที่เราพยายามจะเข้าใจความรู้สึกมากเท่าไหร่
อืม
ก็คือถ้าอุ๋ยมีโกรธหัวใจเต้นแรงผมดูคุณแล้วผมหัวใจเต้นแรงตาม
เต้นแรงตามไปด้วยใช่
ผมจะเข้าใจได้ง่ายกว่าอ๋อ
จะรับรู้ได้ใช่จะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกเขาได้แบบแม่นยำมากขึ้น
อ่า
ค่ะ
มีอีกหนึ่งการทดลองที่เอามาโยงกับเรื่องนี้
อือฮึ
อืม
คือเขาอยากรู้ว่าถ้าเป็นพวกเดียวกันถ้ารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ร่างกายคุณจะรับรู้ทางกาย
ค่ะ
ได้ดีขึ้นจริงๆไหม
อ่า
เขาเลยวัดการทดลองจากการที่ตามองเห็นเนี่ยจะสามารถกระตุ้นความรู้สึกทางกายได้หรือเปล่า เขาเอารูปคนที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันเป็นคนขาวกับคนอาหรับทดลองอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วเขาแปะเครื่องกระตุ้นกระแสไฟฟ้าไว้ที่ผิวหน้าแต่เป็นกระแสไฟฟ้าที่ต่ำมากจนร่างกายไม่รู้สึก แล้วก็
แล้ว
เปิดภาพสมมุติคนที่ทำการทดลองเป็นคนขาวนะครับ
ค่ะ
คอเคเซียนเนี่ย ในวิดีโอเป็น
คนข่าว
รูปคนขาวเหมือนกันแล้วก็มีรูปมือมาสัมผัสบริเวณใบหน้า ถ้าเกิดเป็นคนขาวมานั่งทำการทดลองด้วยกันเขามองวิดีโอนั้น เขาจะรู้สึกได้
อ่าฮะ
รู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าที่มันแบบ มันต่ำมากจนปกติจะไม่รู้สึกอะครับ
อ่า
เขาจะรู้สึกได้เพราะว่าในวิดีโอเป็นมือลูบหน้าของคนอื่นอยู่ที่เป็นคนขาวเหมือนกัน
อ่า
แต่พอเป็นคนละเชื้อชาติเนี่ย
อืมอืม
เขาจะไม่รู้สึกได้ดีเท่า ทีนี้บอกว่าเอ๊ะ แค่เป็นพวกเดียวกันเนี่ยมันมาจากเชื้อชาติหรือเปล่า
อืม
ก็เลยลองเอา คนที่เชื้อชาติเดียวกันแต่ความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกัน
อ๋อ
อืม
ก็เอารูปหัวหน้าพรรคการเมืองฝั่งอนุรักษ์นิยมกับฝั่ง conservative คือฝั่งหัวก้าวหน้าเนี่ย เราก็คนทำการทดลองเนี่ยเขาสัมภาษณ์แล้วว่าคุณเป็นฝั่งไหนคนทำการทดลองประหลาดใจเลยครับว่าแค่ความเห็นทางการเมืองตรงกันเขารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ไอ้ความรู้สึกสัมผัสบนใบหน้าในจอมันกระตุ้นความรู้สึกจริงๆเขาได้
อ๋อโอเค
อันนี้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าเป็นพวกเดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดหรือเชื้อชาติเนี่ย มันจะมีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นส่งสะท้อนให้เห็นทางร่างกายได้เลย
อืม
ซึ่งไอ้เรื่องนี้ถ้าตามแนวพุทธที่บอกว่าให้เห็นว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเรามันก็จะหมายถึงทุกคนพอหมายถึงทุกคนเนี่ยมันจะมีความเข้าใจมากขึ้นเข้าใจไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วยนะครับคนที่มาศึกษาเรื่องนี้เขาจะเห็นตรงข้ามกับแนวจิตวิทยาที่ศึกษาไปในอดีตว่าเวลาจะวิเคราะห์คน
ว้าว
คนนี้เป็นแบบนี้เพราะในอดีตเขาโดนเลี้ยงดูมาแบบนี้
อืม
อันเนี้ยเขาจะเห็นตรงข้ามบอกว่าถ้าจะเข้าใจมนุษย์ได้ลึกซึ้ง คือการเฝ้าสังเกตตัวเองจนมีความเข้าใจตัวเองมากๆทั้งร่างกายและจิตใจ ไอ้สิ่งเนี้ย มันจะพัฒนาศักยภาพในการเข้าใจมนุษย์คนอื่นมันจะรับรู้อารมณ์เขาได้เหมือนกับไปเป็นเจ้าตัวเอง
อืม
แต่การเข้าใจเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเห็นด้วยนะครับ
ครับครับ
แต่เราเข้าใจความรู้สึกคุณว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้คุณทำไมถึงโกรธถึงเกลียดถึงทุกข์แบบนี้
หมายความว่าเราสะท้อน mirror กันว่า
ใช่ครับ
โอเคใจคุณจะเต้นอย่างนี้เนาะพอคุณรู้สึกอย่างนี้อ๋อโอเคมือคุณจะร้อนเพราะว่าเราสะท้อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทางกายของเขาได้เลย
ใช่ครับ มันบอกว่ามันเป็นเซลล์ทางประสาทอย่างนึงนะครับที่เรียกว่า Miller cell แต่ว่ามันทุกวันนี้ยังไม่ได้มีผลงานวิจัยที่ยืนยันได้ 100% เขาทดลองในลิงที่หยิบกล้วยเราสมองส่วนนี้ทำงาน แต่พอผู้ทดลองเผลอไปหยิบกล้วยขึ้นมา ลิงตาเขามองคนอยู่สมองส่วนนี้ทำงานเหมือนกัน คือมัน mirror กันได้อะครับมันสะท้อนกันได้เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมนุษย์มันมีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันยกตัวอย่างเวลาลูกหรือคนรักเราเจ็บป่วยหรือทุกข์ทรมานเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เราจะเจ็บไปด้วยเราจะทุกข์มากไปด้วยบางคนมันส่งผลไม่ใช่แค่ความทุกข์ทางอารมณ์นะครับออกทางร่างกายเลย
ป่วยได้เลยอ่ะ
ใช่ครับป่วยได้เลยเวลาคนที่เรารักมากๆเขาป่วย เขาไม่สบาย
เหมือนผู้ชายแพ้ท้องแทนภรรยา
อ่า
ใช่ครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
วันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์มากเมื่อคุณเข้าใจคนอื่น มากกว่านั้นนะพัฒนาไปถึงเข้าใจตัวอื่นหรือต้นอื่น
อืม
ครับ
แปลว่าเป็นสัตว์หรือพืชก็ได้ถ้าคุณเข้าใจเขาคุณจะไม่โกรธเกลียด
ครับ
เห็นอุ๋ยเป็นอย่างนี้ก็เข้าใจไง
อืม
อืม
ก็จะรู้สึกดีและอุ๋ยกำลังบอกกลไกที่จะทำให้คุณเข้าใจทุกอย่างได้ก็คือมองเขาเป็นพวกเดียวกับเรา
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะด้วยการที่เขาเชื้อชาติเดียวกับเราหรือ เขาพูดภาษาเดียวกับเราหรือเขาคิดเหมือนเราหรือเขาอุดมการณ์เหมือนเราอะไรก็ได้
ครับ ครับ
มันจะทำให้คุณเข้าใจเขาง่ายขึ้น
ครับซึ่งในทางวิทยาศาสตร์การพัฒนา ความสามารถเนี้ยก็ฝึกจากความรู้สึกตัวเอง
รู้สึกตัวเองก่อน
รู้สึกตัวเองบ่อยๆรู้สึกตัวเองบ่อยๆทั้งร่างกายเนี่ยครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณอุ๋ยบุดาเบลสครับคุณปอนยาคอบ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
เส้นขอบคุณครับ
ครับ
ะ
เจาะใจลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำพูดไหนของเพื่อนๆที่พอพูดออกมาปั๊บคุณรู้เลยว่าไม่จริง
วันนี้รีบกลับพรุ่งนี้มีงานเช้า
เวลาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ แก้วนี้แก้วสุดท้ายอยู่ดึกไม่ได้
อ่าแปลว่าความจริงคือไม่รีบ
<laughs> เอาเฮ้ยแล้วไหนแกบอกงานเช้าไง
ลากยาวตลอด ก็เช้าไงไม่ใช่ตอนนี้เช้าแล้วเหรอ
ฉัน
นี่กี่โมงเองตีสองเองก็ยังไม่เช้าไง
<laughs>
เออ
ก็ เชื่อไม่ได้
อ่
ครับเชื่อไม่ได้
เชื่อไม่ได้
า